สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมเนาะวันที่ 26 สิงหาคม 2568 นะครับแนวทางเมื่อคืนนะครับลาวสามัคคีผมให้ 3 กับ 7 ผลที่ออก 6 7 6 5 6 3 ไม่มาเนาะท่านใดเอา 7 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 76 มาแค่เลขเด่นนะครับ สามัคคี VIP ให้ 9 กับ 5 นะครับผลที่ออก 00510 ใครรูดที่ 5 เข้าไปที่ 5005 เน้นๆนะครับมาสายรูดแล้วก็สายเจาะ ลาว VIP นะครับให้ 8 กับ 2 ผลที่ออก 18601 ใครรูดที่ 8 เข้าไปที่ 86 นะครับ เน้น 85 เนาะมา 86 แต้มเดียวเองนะครับ ก็ยินดีกับสายรูดนะครับ VIP ส่วนแนวทางในค่ำคืนนี้นะครับวันที่ 26 นะครับ ขอให้ปังๆ เฮงๆ ทุกท่านนะครับ ท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับเนาะรับชมแนวทางนะครับ สามัคคีนะครับผมให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 15 16 17 52 57 58 นะครับ 3 ตัว 5 1 7 นะครับ ลาวสามัคคีนะครับผม VIP สามัคคี VIP ให้ไปที่เลข 5 กับเลข 9 นะครับ สายรูดนะครับผม สายรูดให้ไปที่เลข 9 นะครับ ให้ไปที่เลข 9 เนาะ 91 94 96 51 54 56 3 ตัว 591 นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับลาว VIP ผมให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 15 16 18 50 56 58 นะครับ 3 ตัว 518 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางที่แอดวางให้นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ